สวัสดีครับผมช่างเหน่งนครสวรรค์ครับ มีคนสอบถามมาว่าตกลงแล้วเมนเบรกเกอร์มันทำหน้าที่ป้องกันสายไฟ ที่อยู่เหนือตัวมัน หรือมันทำหน้าที่ป้องกันที่อยู่ใต้ตัวมันกันแน่ มีคนสอบถามมาครับ แล้วมีสอบถามมาหลายคนด้วย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่า การกำหนดพิกัดของเบรกเกอร์เนี่ยต้องอ้างอิงจากอะไร ในกรณีที่รับไฟมาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้า พิกัดของเมนเบรกเกอร์อ้างอิงจากพิกัดของมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดไว้แล้วว่า มิเตอร์ไฟฟ้าขนาดกี่แอมป์ต้องใช้เมนเบรกเกอร์สูงสุดไม่เกินกี่แอมป์การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดไว้แล้วครับ เมื่อเรารู้ข้อกำหนดของการไฟฟ้าไว้แล้วเนี่ย เราก็ต้องเลือกพิกัดของเมนเบรกเกอร์ให้มันตรงกับข้อกำหนดตามมาตรฐาน สมมุติว่ามิเตอร์ไฟฟ้าลูกนี้เป็นมิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์ การไฟฟ้าก็จะกำหนดมาตรฐานไว้ว่าจะต้องใช้เมนสวิตช์ที่มีพิกัดสูงสุดไม่เกิน 50 แอมป์ เมนสวิตช์ไม่ว่าจะเป็นเมนคัตเอาท์หรือเมนเบรกเกอร์ก็ตามก็จะเรียกว่าเมนสวิตช์แต่ในภาพตัวอย่างนี้ใช้เป็นเบรกเกอร์ เมนสวิตช์ก็จะเป็นเมนเบรกเกอร์นั่นเอง เมนเบรกเกอร์ก็จะมีพิกัด 50 แอมป์เมื่อได้พิกัดของเมนเบรกเกอร์แล้วเราก็จะไปเลือกขนาดของสายเมนประธาน สายเมนประธานก็คือสายไฟที่ออกมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาที่ตู้เมนไฟฟ้านั่นเอง เรียกว่าสายเมนประธาน ซึ่งสายเมนประธานก็จะต้องรองรับกระแสได้สูงกว่าเมนเบรกเกอร์ขนาด 50 แอมป์ เมื่อพิจารณาดูความสัมพันธ์ของมันแล้วก็จะเห็นว่าเมนเบรกเกอร์เนี่ยมันทำหน้าที่จำกัดการใช้กระแสไฟฟ้า เพื่อไม่ให้มีการใช้กระแสไฟฟ้าสูงเกินขนาดของสายเมนประธาน และสูงเกินขนาดของมิเตอร์ไฟฟ้า นั่นก็หมายความว่าเมนเบรกเกอร์เนี่ยมันทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้มีการใช้กระแสไฟฟ้าสูงเกินพิกัดของสายเมนประธานนั่นเอง แต่ในกรณีที่เกิดการลัดวงจรที่สายเมนประธานเนี่ยไม่ว่าจะลัดวงจรตรงจุดไหนก็ตาม ถ้าเป็นการลัดวงจรก่อนที่จะผ่านเมนเบรกเกอร์เนี่ยก็คือเป็นการลัดวงจรอยู่เหนือเมนเบรกเกอร์ เมนเบรกเกอร์ไม่สามารถตัดวงจรได้นะครับ ก็คือเมนเบรกเกอร์ไม่สามารถทำหน้าที่ตัดวงจรในกรณีที่เกิดการลัดวงจรที่สายเมนประธานได้สรุปอย่างนี้แล้วกันนะ แต่เมนเบรกเกอร์สามารถป้องกันไม่ให้มีการใช้กระแสไฟฟ้าสูงเกินพิกัดของสายเมนประธานได้เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือไอตัวเมนเบรกเกอร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ป้องกัน หรือทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อเกิดการลัดวงจรอยู่ใต้ตัวมัน แต่อยู่เหนือเบรกเกอร์ลูกย่อย แต่ว่าการติดตั้งเบรกเกอร์เมนกับเบรกเกอร์ย่อยเนี่ยมันติดตั้งแบบเรียงชิดติดกันเลย ระยะทางของตัวนำที่เชื่อมต่อระหว่างเมนเบรกเกอร์ไปหาเบรกเกอร์ลูกย่อยเนี่ยมันมีระยะทางสั้นมาก ความเสี่ยงที่จะเกิดการลัดวงจรทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ลูกย่อย หรือทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์เนี่ยมันมีความเสี่ยงน้อย ในกรณีนี้เมนเบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่อะไรครับ เพราะว่ามันไม่แทบจะไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการลัดวงจรอยู่บริเวณเหนือเบรกเกอร์ลูกย่อยเลยครับ เพราะว่าโดยเฉพาะตู้ Consumer Unit แบบ Plug On เนี่ยก็จะมีการเสียบเบรกเกอร์ลงในสล็อต โอกาสที่จะเกิดการลัดวงจรระหว่างเฟสกับ neutral เนี่ยเกิดขึ้นได้ยากครับ หรือแม้แต่เกิดการลัดวงจรระหว่างสาย ground ที่อยู่ภายในตู้ กับขั้วของเบรกเกอร์ลูกย่อยหรือขั้วของเมนเบรกเกอร์ก็มีโอกาสที่จะเกิดการลัดวงจรได้ยาก เมนเบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ในการ ตัดวงจร ในกรณีที่เกิดการลัดวงจรอยู่เหนือเบรกเกอร์ลูกย่อย เพราะมันเกิดขึ้นได้ยากครับ ส่วนเบรกเกอร์ลูกย่อยก็จะทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อกระแสโหลดเกิน หรือเกิดการลัดวงจรที่อยู่ถัดจากตัวมันลงไปก็คือทำหน้าที่ตัดวงจร และทำหน้าที่ป้องกันสายไฟ ที่อยู่ด้านใต้ของตัวมันนั่นเอง แต่กรณีที่เบรกเกอร์ลูกย่อยไม่สามารถตัดวงจรได้สำเร็จ ถ้าเกิดการลัดวงจรอยู่ที่ภายในวงจรย่อยเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่การตัดวงจรของเมนเบรกเกอร์นั่นเอง เพราะในบางครั้งเนี่ยถ้ากระแสมันสูงมากๆ แล้วเบรกเกอร์ลูกย่อยมันพังเนี่ย เมนเบรกเกอร์ก็จะได้ทำหน้าที่ตัดวงจร แทนเบรกเกอร์ลูกย่อย ทีนี้น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าเมนเบรกเกอร์มันทำหน้าที่ป้องกันสายไฟ ในส่วนไหน และทำหน้าที่ป้องกันสายไฟ ในกรณีไหน น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ